กำลังเป็นกระแสฮือฮาครับกับตุ๊กตาลูกเทพครับ ตุ๊กตาลูกเทพมีที่ไปที่มาอย่างไร ปลุกเสกอย่างไรเดี๋ยววันนี้รองอ๊อดสารคามจะพาไปพูดคุยกับอาจารย์หนูกันภัยถึงเรื่องนี้ครับตามรองกันไปครับ มาของตุ๊กตาลูกเทพนี่ค่อนข้างที่จะมีกระแสมาแรงเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ ที่ไปที่มาของเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับอาจารย์
ที่ไปที่มาเนี่ย
ครับ
ของลูกเทพเนี่ย
ครับ
คือขอทำความเข้าใจก่อน
ครับ
ว่าการปลุกเสกลูกเทพเนี่ยหรือการบูชาลูกเทพเนี่ยเป็นไปมาอย่างเป็นมาอย่างไง
ครับ
การปลุกเสกลูกเทพเนี่ย ไม่ใช่ปลุกเสกแบบกุมารทอง
ครับ
และไม่ใช่มีวิญญาณ การปลุกเสกลูกเทพก็คือปลุกเสกตะกรุดพระเครื่องเครื่องรางของขลัง แทนที่จะปลุกเสกตะกรุดเอามาแขวนคอ
ครับ
ก็เลยเอาคาถาที่ปลุกเสกตะกรุด มาปลุกเสกลูกเทพการกิน จะเป็นนมก็ดีอะไรก็ดีการกินของลูกเทพพวกนี้จะกินบุญซะมากกว่า ก็คือการกินบุญในที่นี้ก็คือการปลุกเสกพระเครื่องเครื่องรางของขลัง
ครับ
เหมือนกับลูกเทพเหมือนกันลูกเทพเขาตั้งชื่อไปเองจะไม่ใช่กุมารทอง
ครับ ครับ ครับ
การปลุกเสกของอาจารย์ก็เหมือนกันตำราเขาจะบอกเลยก็คือปลุกเสกใช้คาถาเวทมนต์เขียนยันต์ปลุกเสกไม่มีวิญญาณอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ยาวิญญาณกุมารก็ไม่มีวิญญาณเทพก็ไม่มีเป็นแค่คาถาปลุกเสกลงไป
รองอ๊อดสารคามตามไปแก้ความเชื่อกรณีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงตุ๊กตาลูกเทพว่า ทำไมมีกระแสมากมายขนาดนี้ โดยอาจารย์หนูกันภัยซึ่งอยู่ในพิธีปลุกเสกมานานนับ10 ปีบอกว่าที่ผ่านมามีลูกศิษย์นำตุ๊กตาลูกเทพมาให้ปลุกเสกจำนวนมาก
ก็อันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ตัวเราคือเชื่อ เชื่อเพราะอะไร เพราะมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา เหมือนเวลาเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
ทุกวันเราจะสวดมนต์ไหว้พระ แต่เราก็สวดมนต์ไหว้พระเสร็จเราก็จะมาบอก น้อง
ครับ
ว่าขอให้ได้นะ
อืม
ก็เพิ่งจะบูชา
ครับ
น้องไปนะคะ
ครับ
แค่ต้นเดือนมันนี้เองก็ยังไม่ครบเดือนเลยนะคะแต่มกรามาจนถึงวันนี้นะคะก็
ครับ
ประสบผลสำเร็จ พอสมควร4งานติดกันเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เหลือแต่เราร่างสัญญาไปลูกค้าเซ็นกลับมา4รายไม่มีปัญหาเลยนะคะ
ครับ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนี้อาจารย์หนูได้ฝากเตือนสติไปยังประชาชนที่บูชานับถือศรัทธาตุ๊กตาลูกเทพ ว่าต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมดีงามและไม่มากจนเกินไป
การทำบุญหรือเซ่นไหว้ไม่สมควรที่จะเซ่นไหว้เยอะขนาดนั้น
ครับ
เอาแค่ทำบุญทำทานเหมือนเราอาราธนาพระเครื่องหรือตะกรุดและที่เป็นกระแสกันเยอะๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาคงจะ เยอะไปหน่อยหรือศรัทธามากเกินไปเขาขออะไรก็ได้
ครับ ครับ
เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเช่นณตัวมัวตัวมีความศักดิ์สิทธิ์หมด เขาก็เลยอาจจะแบบเป็นส่วนบุคคลเยอะไปแต่เขาลืมนึกไปว่าด้านข้างอาจจะมีรังเกียจรังชังมั่ง
ครับ
เป็นรังเกียจหรือว่าจะเป็นที่น่ากลัวของชาวบ้านทั่วไป
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ขอให้กำลังดีก็พอครับก็ขอฝากกับประชาชนที่ชื่นชอบทางด้านวัตถุมงคลด้านนี้หรือตุ๊กตาเนี่ย คือจำไว้เลยนะครับตุ๊กตาเนี่ยไม่ใช่เป็นเซ่นไหว้กันเยอะแยะขนาดนั้น และอย่าทำให้สังคมเดือดร้อนเราศรัทธาหรือเชื่อสิทธิของคนเนี่ยขอให้เชื่อแค่กำลังพอดีพอครับ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่อย่างไรก็ตามจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขอให้คนที่ศรัทธาตั้งอยู่ในความพอดีก็เพียงพอแล้ว อเนกพลพินโยถ่ายภาพ รองอสารคามตามไปแก้วันนี้ต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสำบายดีครับ